สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอนวัตกรรมครูผู้สอนโรงเรียนสุจริต เรื่อง วัฒนธรรมท้องถิ่น ภูมิปัญญาแห่งคุณธรรม จัดทำโดย นายกนกชาติ พรหมบุบผา ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองสนวน กลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเสิงสาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 3 นวัตกรรม วัฒนธรรมท้องถิ่นภูมิปัญญาแห่งคุณธรรม ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทัศนคติและพฤติกรรมที่ถูกต้องเกี่ยวกับกลุ่มเด็กและเยาวชนของ นักเรียน ให้นักเรียนมองเห็นคุณค่าของตัวเอง รู้เท่าทันตัวเองและสังคม รู้จักคิดอย่างมีเหตุผล รู้จักใช้ปัญญาในการสร้างความสุขและรู้จักแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น รู้จักสร้างทักษะกระบวนการคิดเพื่อวางแผนและแก้ไขปัญหา การดำเนินงานร่วมกันมีวินัยในการดำเนินงาน มีความซื่อสัตย์ ความพอเพียง มีจิตสาธารณะ ไม่ยึดติดกับวัตถุและกระแสบริโภคนิยม สร้างสังคมความเป็นจิตอาสา ทำงานเพื่อสังคมโดยผ่านกิจกรรมการเรียนรู้บนพื้นฐานของวัฒนธรรมท้องถิ่นที่แอบแฝงภูมิปัญญาแห่งคุณธรรม แนวคิดและหลักการสำคัญที่เกี่ยวข้อง ใช้รูปแบบการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมจริยธรรม ให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจมีทักษะการคิดการตัดสินใจให้เหตุผลเชิงจริยธรรม และสามารถประพฤติปฏิบัติตนมีแบบแผนพฤติกรรมที่เป็นแบบอย่างได้ โดยจุดประสงค์ของรูปแบบ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาจากจิตใจสู่ภายนอก คือ พฤติกรรมจริยธรรม ปฏิบัติจนเป็นอุปนิสัยที่ดีงาม วิเคราะห์จากแนวคิดจิตปัญญาศึกษา และแนวคิดทฤษฎีการให้เหตุผลเชิงจริยธรรมเพื่อส่งเสริมภาคความรู้ภาควิชาชีพและภาคจิตวิญญาณ รูปแบบการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมจริยธรรมประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ขั้นปรับความคิดและจิตใจ ผู้สอนจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ฝึกกระบวนการคิดพิจารณาจากเรื่องราวต่างๆ โดยตั้งคำถามระหว่างทำกิจกรรมให้ผู้เรียนได้หยุดคิด ว่ากระบวนการเกิดอย่างไร คิดอย่างไร เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ขั้นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผู้เรียนเข้ากลุ่มสนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากเรื่องราวประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามา สัมผัสถึงรายละเอียดของผู้เล่ารับฟังอย่างลึกซึ้ง ไม่ด่วนสรุป และพิจารณาเรื่องด้วยความเข้าใจว่าเป็นอย่างไร ขั้นที่ 3 ขั้นฝึกปฏิบัติ ผู้เรียนพิจารณาประเด็นปัญหาทางจริยธรรมจากสถานการณ์ที่กำหนด พิจารณาถึงผลดีผลเสียจากการตัดสินใจเลือกกระทำ สามารถบอกแนวทางปฏิบัติจากสถานการณ์นั้นๆได้ ขั้นที่ 4 ขั้นประยุกต์ใช้ สามารถพิจารณาปัญหาที่เกิดขึ้น ต้องเลือกตัดสินใจกระทำให้คิดตัดสินใจและแสดงเหตุผลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ได้นำเสนอไป ผู้สอนคอยกระตุ้นให้เกิดความขัดแย้งภายในจากประสบการณ์ใหม่ๆ หรือเหตุผลใหม่ๆ ให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจ ความกระจ่างในเหตุผลที่อยู่ในระดับที่สูงกว่า ดำเนินงานผ่านหลักกิจกรรมได้ 3 กิจกรรม คือ 1. การฟังอย่างลึกซึ้ง สัมผัสได้ถึงรายละเอียดของเรื่องที่ได้ฟังด้วยจิตใจที่ตั้งมั่น 2. น้อมสู่ใจอย่างใคร่ครวญ เป็นกระบวนการต่อเนื่องจากการฟัง กอบกับประสบการณ์ที่เข้ามาในชีวิต นำมาคิดอย่างใคร่ครวญ ลึกซึ้ง สงบ เยือกเย็น 3. การเฝ้ามองเห็นตามที่เป็นจริง คือ การเฝ้ามองดูธรรมชาติที่แท้จริงของจิต มีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไม่คงที่ เห็นความบีบคั้นที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลง และสภาวะของการเป็นกระแสเหตุแห่งปัจจัยที่เลื่อนไหลต่อเนื่อง จุดประสงค์และเป้าหมายของผลงาน 1. เพื่อน้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต 2. เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะ 5 ประการ โดยผ่านกระบวนการรูปแบบการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมจริยธรรม กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นที่ 1 ใช้กิจกรรมพุทธธรรมนำชีวิต เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านหนองสนวนร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลกุดโบสถ์และโรงเรียนในเขตตำบลกุดโบสถ์ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ดำเนินการจัดอบรมปรับแนวความคิดจิตใจให้กับนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม เพื่อเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมกับนักเรียนมีกิจกรรมที่หลากหลาย เน้นให้นักเรียนมีความคิดจิตใจในการทำความดี มีคุณธรรม สุจริต มีทักษะกระบวนการคิดจากการทำงานกลุ่ม มีวินัยต่อการตรงต่อเวลา รู้จักรอคอย ซื่อสัตย์สุจริต ตัวอย่างภาพกิจกรรมพุทธธรรมนำชีวิต ขั้นที่ 2 ขั้นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ใช้กิจกรรมค่ายคุณธรรม เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมของศาสนา ที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างถูกต้อง สามารถนำหลักธรรมที่ได้รับมาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันจนเกิดเป็นคุณธรรมประจำชีวิต พร้อมสืบสานรักษาพระพุทธศาสนาและขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม เน้นคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต โดยการเข้าค่ายคุณธรรมของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองสนวนมีกิจกรรมที่เน้นให้นักเรียนเข้ากลุ่มสนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากเรื่องราวต่างๆ สัมผัสให้ถึงรายละเอียดของผู้เล่า นักเรียนจะสะท้อนความรู้สึกด้วยเหตุผลของตนเองและผู้พูดอย่างมีสติ เพื่อสร้างกรอบประสบการณ์ร่วมของนักเรียนที่มีภูมิหลังต่างกันให้เข้าใจกันมากขึ้น และนำไปสู่การเปิดใจเรียนรู้ รับฟัง เข้าใจ พร้อมแก้ปัญหาต่างๆในอนาคต ตัวอย่างภาพกิจกรรมค่ายคุณธรรม ขั้นที่ 3 ขั้นฝึกปฏิบัติ ใช้กิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี หลังจากที่นักเรียนได้ไปปรับความคิดและจิตใจจากกิจกรรมพุทธธรรมนำชีวิต รวมถึงการแลกเปลี่ยนและเรียนรู้กิจกรรมค่ายคุณธรรมแล้ว นักเรียนจะเข้าสู่การพิจารณาประเด็นปัญหาทางจริยธรรม สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในการดำเนินกิจการของลูกเสือคือ มีนิสัยสังเกต จดจำ เชื่อฟัง พึ่งตนเอง ซื่อสัตย์สุจริต มีระเบียบวินัย เห็นอกเห็นใจผู้อื่น รู้จักบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อสาธารณประโยชน์ ใช้ฝีมือฝึกฝนทำให้กิจการต่างๆตามความเหมาะสม ให้รู้จักรักษาและส่งเสริมจารีตประเพณี วัฒนธรรม และความมั่นคงของชาติ ตัวอย่างกิจกรรมค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นที่ 4 ประยุกต์ใช้ กิจกรรมที่ใช้คือ วัฒนธรรมท้องถิ่นภูมิปัญญาแห่งคุณธรรม ให้นักเรียนเน้นพิจารณาปัญหาทางจริยธรรมที่ต้องตัดสินใจเลือกกระทำให้คิดตัดสินใจและแสดงเหตุผลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เสนอไป ผู้สอนคอยกระตุ้นให้เกิดความขัดแย้งภายใน ส่งผลให้เกิดประสบการณ์ใหม่ๆหรือเหตุผลใหม่ๆ ผู้เรียนจะกระจ่างในเหตุผลใหม่ที่อยู่ในระดับสูงกว่า ยอมรับและเห็นด้วยกับเหตุผลที่อยู่สูงกว่าเดิม โดยผู้เรียนสรุปยืนยันการตัดสินใจและแสดงเหตุผลอีกครั้ง ตัวอย่างภาพกิจกรรม วัฒนธรรมท้องถิ่นภูมิปัญญาแห่งคุณธรรม กระบวนการผลิตผลงาน ขั้นที่ 4 ขั้นประยุกต์ใช้ มี 3 กระบวนการได้แก่ 1. การฟังอย่างลึกซึ้ง ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่นักเรียนมีความจำเป็นจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการทำนา วัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณี 2. การน้อมสู่ใจอย่างใคร่ครวญ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่กิจกรรมพุทธธรรมนำชีวิต กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี จนมาถึงกิจกรรมวัฒนธรรมท้องถิ่นภูมิปัญญาแห่งคุณธรรม อันเป็นการสร้างกรอบประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต น้อมเข้ามาสู่ใจ นำมาคิดอย่างใคร่ครวญอย่างลึกซึ้ง นักเรียนจะเกิดทักษะกระบวนการคิดจากการวางแผนการมีวินัยจากการดูแลแปลงนา การมีความซื่อสัตย์ต่อจิตใจไม่กระทำการเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น เรียนรู้การอยู่อย่างพอเพียงตามวิถีชีวิตของชุมชน และมีจิตสาธารณะจากการแบ่งปัน ช่วยเหลือ และการสร้างลักษณะนิสัยที่ดี จากการปลูกฝังมาตั้งแต่การดำเนินกิจกรรม 3. การเฝ้ามองเห็นตามที่เป็นจริง นักเรียนจะเริ่มประมวลผลตามกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีลักษณะการแลกเปลี่ยนแบบปลายเปิด กล่าวคือ ไม่ปิดกั้นหรือตีกรอบการแลกเปลี่ยน ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักเรียนไปในทางที่ดีแบบไม่คงที่ กล่าวคือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่เป็นแบบไม่คงที่เกิดจากกรอบประสบการณ์ของนักเรียนที่ได้รับ และการแลกเปลี่ยนตามมุมมองต่างกัน แต่สามารถสรุปได้ว่านักเรียนมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น พิจารณาจากการสังเกตพฤติกรรม แนวความคิด รวมไปถึงการพัฒนานักเรียนตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตในรูปแบบเฉพาะของแต่ละบุคคล ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมคุณลักษณะที่ดีงามตามที่โรงเรียนกำหนด และได้ลงมือปฏิบัติจากกิจกรรมการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยใช้หลักคุณธรรมเป็นเป้าหมาย ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในความดี อุทิศตนต่อส่วนรวมเสียสละ ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน มีทิศทางที่ชัดเจนจนเกิดเป็นแนวปฏิบัติที่เป็นนวัตกรรมที่ส่งผลให้เกิดพฤติกรรมตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต ผลที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนักเรียน ผู้ปกครองเห็นการเปลี่ยนแปลง ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์ อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ ผู้ปกครองจึงเล็งเห็นความสำคัญในการดูแลเอาใจใส่นักเรียนของและสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนมากยิ่งขึ้น ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนเล็งเห็นและตระหนักความสำคัญในการพัฒนาคุณธรรมตามลักษณะของโรงเรียนสุจริต เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีของสังคม ปัจจัยภายในตัวบุคคล เช่น บุคลากรในโรงเรียนเริ่มตั้งแต่ตัวผู้บริหารมอบนโยบายและวิธีการปฏิบัติที่ชัดเจน ปัจจัยภายนอก เช่น การมีส่วนร่วมของเครือข่ายผู้ปกครองและชุมชนที่เป็นผู้ถ่ายทอดวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นและสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง บทเรียนที่ได้รับ นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองสนวนมีทัศนคติ ค่านิยม คุณลักษณะที่ดีตามที่โรงเรียนกำหนด รู้จักสืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นอันดีงามผ่านกิจกรรมที่เป็นกระบวนการส่งเสริมจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง และคาดหวังการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทาง จากการดำเนินการ พบว่า นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นร้อยละ 93.05 เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ และในภาพรวมทุกคนมีความพึงพอใจต่อการเข้าร่วมกิจกรรมร้อยละ 95.75 การนำเสนอนวัตกรรมครูผู้สอนโรงเรียนสุจริต เรื่อง วัฒนธรรมท้องถิ่น ภูมิปัญญาแห่งคุณธรรม ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ